วันนี้ในช่วงสายของวันที่ 9 สิงหาคม
จับเจอเด้อ
พ. ศ. 2565 เจ้าหน้าที่จากกรมราชจาก เรือนจำ จังหวัดสกลนคร ได้ออกมาซ่อม หรือบูรณะพระเจดีย์ โดย ทำนั่งร้านขึ้นไป
มันเป็นรอยร้าวบ่
ดู ชั้นบน ของพระเจดีย์ พบว่ามีรอย ร้าวรอยซึม จึงใช้น้ำยา กันซึม ฉาบทาลงไป ป้องกันน้ำ ที่จะไหลลงไป ในองค์พระเจดีย์ข้างใน ก็ วันนี้อากาศ ฝนไม่ตก ปกติฝนจะตกเกือบทุกวัน แต่วันนี้เป็นโอกาสดีทำให้การทำงาน ดำเนินไปด้วยความ เรียบร้อยราบรื่นทุกประการ การบูรณะเจดีย์สำหรับวันที่ 9 นี้ ก็เป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้ทุกประการ เริ่มตั้งแต่ช่วงสายของวันที่ 9 ก็ยังไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากว่า มี งานมากขึ้นตามสมควร เพราะข้างบนดูจะมีรอย ที่จะต้องฉาบยาลงไปอีกหลาย หลายช่วงเหมือนกัน เรียกว่า รอบองค์พระเจดีย์เลยทีเดียว เมื่อเสร็จจากข้างบนก็จะต้องเข้าไปทำ ภายในพระเจดีย์ ทำให้ราบเรียบ สำหรับเตรียมไว้ในงานของวันที่ 10 ที่จะมีอาจารย์มาจาก
เอาอย่างท่านะ
กรุงเทพ และพร้อม ผู้ที่มาทำงาน
เอาอย่างท่า
ประมาณ 6 คน ที่จะมาในวันที่ 10 คือวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นการทำภายในพระเจดีย์ทั้งหมด แต่ว่างานของ เจ้าหน้าที่ที่มาจากเรือนจำจังหวัดสกลนคร ก็ยังมีภาระ งานที่จะต้องทำข้างบนอีก เพื่อให้แน่ใจว่า จะไม่รั่วลงไปข้างล่างอีก งาน ช่วงนี้ก็เป็นงาน เรียกว่า ซ่อมแซมเบื้องต้น เพื่อที่จะไม่ให้น้ำลงไป ข้างล่างหรือภายในพระเจดีย์ งานต่อไป ก็จะเป็นงานบูรณะองค์พระเจดีย์ ซึ่งจะต้อง ระดมทุน เพื่อให้มี ปัจจัยเพียงพอในการที่จะบูรณะพระเจดีย์ต่อไป